สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด งวดประจำวันที่เก้ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของวันที่แปดนะครับผม สำหรับวันที่แปดนะครับผมแอดมินก็ให้รูดอยู่ที่ห้ากับสามนะครับผม สำหรับห้านะครับผมก็มาหกห้านะครับผม ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม สำหรับสามนะครับผมก็มาสามสี่นะครับผมตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมในรอบปกตินะครับผม แล้วก็สามสามนะครับผมในรอบปกตินะครับผม แล้วก็มาเบิ้ลอีกทีนึงนะครับผมในรอบ วี ไอ พี นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็เฮงๆปังๆนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่เก้านะครับผม สำหรับวันที่เก้านะครับผมแอดมินก็ให้รูดอยู่ที่สองกับแปดนะครับผม สำหรับสองนะครับผมแอดมินก็เจาะให้ที่สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม และก็สองเก้านะครับผม สำหรับแปดนะครับผมแอดมินก็เจาะให้ที่แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด และก็แปดสองนะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องชอบก็ตามนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม ก็สามารถเลือกคู่ได้นะครับผม สำหรับสองกับแปดนะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผมแอดมินก็ให้ที่หนึ่งหนึ่งนะครับผมสองสอง ห้าห้า หกหก และก็แปดแปดนะครับผม สำหรับชุดสามตัวนะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่แปดสองหนึ่ง สี่สองเก้า เจ็ดแปดสี่ และก็เก้าแปดเจ็ดนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ